ไปครับอันนี้ผมก็ไปผมก็มาเล่นชายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปังปอนครับ
ให้ผมก็มาเล่นไฟ
วันนี้ผมจะมาวิ่งเล่นทราย ดินดินทรายครับ อ้าวถอดรองเท้า เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ใส่รองเท้าโอเค น้องต้นกล้าทำอะไรครับ สวัสดีครับก่อน
ไปดูครับ
ต้นกล้าสวัสดีครับก่อน
ไอ้ครับ
สวัสดีครับยังไง
ไอ้ครับ
ทำมือด้วย สวัสดีครับ
ไอ้ครับ
ช่องน้องต้นกล้าครับ น้องต้นกล้าเล่นขุดทรายขุดดิน
โอเค
อืม สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อโชกุนครับ
ผมชื่อจุกครับ
ไปไหนอ่ะ
มึงวิ่งเมื่อกี้
เหนื่อยเหรอ
พอจะแหกอยู่
ขึ้นไป ไปเปล่า
เขาไหวแล้ว
ไอ้เฉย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 
ออกมาวิ่งเล่นเหรอ เบื่อใช่ไหมอยู่ในบ้านเบื่อใช่ไหม ใช่ ใช่ด้วย